พยายามบินโฉบเฉี่ยวโฉบเฉี่ยวเห็นไหมอ๋อมันเล่น snipe เห็นไหมบินใกล้ๆพ่นไฟโดนเรียบร้อยโดดลงไป ถือปืนยิงแตกเนี่ย เล่นง่ายๆมังกร ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Frangkey ครับวันนี้ก็จะเป็นคลิปสอนการเล่นนะผมแล้วก็เทคนิคคือผมยังไม่รู้ว่าจะตั้งคลิปว่าอะไรเดี๋ยวจะดูจาก ของที่ได้ก่อนละกันนะครับแล้วก็จะบอกว่าไอสิ่งเนี้ยมันใช้ยังไงแล้วมันก็ทำยังไง แต่เพื่อนๆเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่าคลิปเนี้ยสอนอะไรเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยเห็นชื่อคลิปอยู่แล้วถูกต้องไหมแต่ว่าตัวผมเองอะไม่รู้ ว่าเข้าใจไหมว่า คือผมยังไม่รู้เลยเกมนี้จะเกิดอะไรขึ้นเอาง่ายๆ <laughs> เราไม่สามารถแบบ รู้อนาคตได้นะทุกคน โอเคก็ อย่างที่บอกครับผมในคลิปที่แล้วเราจะต้องจำกล่องสมบัติให้ได้ว่าอยู่ตรงไหนอันนี้ก็คือกล่องแรกนะครับผมในคลิปที่แล้วรู้สึกว่าเราจะ ไม่มีนะครับกล่องนี้ ก็ไปดูมาแล้วก็บอกผมด้วยแล้วกันว่าในคลิปที่แล้วมีหรือเปล่าก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ ปืนที่ผมใช้ก็จะเป็นปืนกลสั้นแล้วก็ปืน AR นะครับ โอเคผมเก็บ ท้ายปืนของ M4 มาเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากเป็นสาย snipe ให้ผมสอนเล่นปืนสาย snipe ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปมาให้แล้วกันโอเคไหมพิมพ์มาแล้วกันนะครับใครที่เล่น snipe ผมก็เล่นได้นะช่วงแรกผมก็เล่น snipe เหมือนกัน แต่หลังๆชอบเล่นแบบกลสั้นแล้วก็ปืน AR มากกว่า กลสั้นโอเค ไปเรื่อยๆครับผมฟาร์มไปเรื่อยๆ หา UMP ก่อน เก็บกระสุน AR กับ UMP หา UMP ช่วงต้นเกมพยายามรีบฟาร์มนะครับรีบฟาร์ม คือมีคนบอกว่า AirDrop เนี่ยถามว่า AirDrop สุ่มเวลาไหมไม่สุ่มเวลาครับผม รู้เลยคือเราสามารถรู้ได้เวลามันตายตัวนะ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหมาจากไหนอันนี้บอทนี่บอท แต่ผมจะทำจำลองคือเราก็ตั้งใจเล่นนะโอเค ว่าเล่น ดีๆเล่นดีๆแบบว่าตั้งใจเล่นนะคือบางทีเราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นบอท แต่วันนี้เราก็จะเล่นเต็มที่นะครับเอาจริงก็คืออย่างที่บอกไว้ว่าคลิปสอนเนี่ยคือผมจะเล่นแบบเอาจริงนะก็คือแบบว่าจะไม่ได้เน้นยิงเยอะหรือว่าอะไรแต่จะ เน้นว่าเอ้ยมันต้องอ่านเกมแบบนี้เล่นแบบนี้ถึงจะชนะ คือจะไม่ยิงน้อยไปคือไม่แอบเกินไปหรือว่าจะยิงเยอะไปคือไล่ฆ่านะครับ
Okay.
คลิปที่ผมแบบไล่ฆ่า18 19ตัวนั้นคือแบบ ยิงเยอะๆมันจะได้ดูโหดนะแต่ว่าเวลาเอาจริงผมก็จะไม่ได้ยิงเยอะขนาดนั้น แต่ว่าถามว่าเปอร์เซ็นต์ในการแต้มบวกมันก็จะเยอะกว่าครับผม คลิปที่ยิงไป20อะไรเงี้ยคือพูดตรงๆว่าผมก็ ลงมาเกมไวเหมือนกันเพราะว่าบางทีอ่ะ คือลงมาปุ๊บ อ่ะเราอยากได้คิวเยอะใช่ไหมลงมามันก็ต้องเล่นแบบจังหวะเสี่ยง แต่ความมันในการทำคลิปมันก็จะเยอะขึ้นแล้วแต่จุดประสงค์นะแต่คลิปนี้สอนเราก็จะไม่แบบเล่นแบบเสี่ยงเกินไปจังหวะไหนเสี่ยงเราก็ไม่เล่น เมื่อกี้ก็เช็คของแต่งครับผม ถ้าเกิดว่าเจอลูกบอลก็เก็บลูกบอลมานะลูกบอลเนี่ยเอาไว้หลักๆเลยก็คือจะช่วยให้เราฟาร์มเร็วขึ้นช่วยเก็บของอะไรเยอะขึ้น เดี๋ยวผมจะมาเปิดตั้งค่า ให้ดูอีกทีแล้วกันนะเพราะว่า อย่างเมื่อกี้ผมตั้งค่าเก็บระเบิดควันอะไรอย่างงี้ไว้ด้วยไง เผื่อเวลาเอาไว้ใช้ ฟาร์มไปเรื่อยๆลูกบอลจะช่วยให้เราฟาร์มไวขึ้นนะครับ ไหนดูซิมีอะไรบ้างโอ้โห ไม่ค่อยมีอะไรเลย เดี๋ยวเราจะไปกล่องสมบัติกล่องที่2กัน เก็บ โอเค scope คูณ4มาแล้ว scope ที่ผมชอบเล่นนะและคิดว่าดีก็คือคูณ6กับ red dot ครับ holo รู้สึกว่าเล่นแล้วมันไม่ค่อยแม่นนะไม่รู้เป็นอะไรกล่องที่2ไม่อันนี้กล่องที่อะไรกล่องที่3ไม่มีนะครับเมื่อกี้ดูแล้วก็คือมันจะอยู่ตรงในกระดานไม้สีน้ำตาลเมื่อกี้ ดูซิ ลูกบอลจะหมดแล้วฟาร์มไปเรื่อยๆ กระเป๋าเรายังใช้เป็นกระเป๋า2อยู่เราต้องหากระเป๋า3ให้ได้ นินจาเรามีแล้ว นี่ก็ฟาร์มมาฟาร์ม เวลาฟาร์มก็พยายามแบบ ดูศัตรูไปด้วยนะครับแบบอาจจะเหลือบตามองข้างหน้าบ้างไม่ใช่แบบว่าก้มมองแต่พื้นเพราะว่าคนส่วนมากบางทีก็คือแบบว่าเวลาฟาร์มก็คือมองแต่พื้น ก็อาจจะมีเหลือบตาบ้างเล็กน้อยครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเหลือบไปสลับกับมองของข้างล่างบางทีมันอาจจะเวียนหัวได้ก็ลอง balance ดูว่าถ้าเกิดว่ามันเวียนหัวก็อาจจะลดจำนวนครั้งที่แบบเหลือบตามองศัตรูด้านบนหน่อยนิดนึงก็ได้ โอเคครับผม อ่ะผมจะบอกแล้วกันว่าคือ AirDrop ครั้งแรกอ่ะ มันจะอยู่ที่เห็นป่ะสีฟ้าเมื่อกี้ผมเปิด map แล้วมันจะอยู่ที่สีฟ้า ครึ่งหลอด ในครั้งแรกนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากให้ผมสอนดู AirDrop นะครับก็แบบจริงๆจังๆเลยนะก็เมนไว้แล้วกัน หรืออยากให้สอนอะไรเมนไว้เลย จะทำคลิปมา เดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยผมจะ ทำคลิปลง TikTok ด้วย คือถ้าเกิดว่าอยากดูแบบ full game ก็จะดูใน YouTube เอาแต่ถ้าเกิดว่าแบบอยากแบบสั้นๆเลยอะ TikTok เอา เดี๋ยวค่อยนะแต่ว่าตอนนี้คือยังไม่มีเวลาขนาดนั้นเตือนแผนไว้ TikTok ก็ประมาณนาที2นาทีอะแบบ ตัดมาเฉพาะแบบช่วงสอนเทคนิคแบบเน้นๆอย่างเงี้ย อุ้ยโอเคครับผมก็อันนี้ผมรู้อยู่แล้วเป็นบอท คือถ้าเกิดว่าเราเจอคนอะ ระยะประชิดเงี้ยพยายามขึ้น high ground ให้ได้อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะ โอ้ยเห็นไหมคนล่วงมา1คนสายตาเราต้องไว ยิงหัวผมเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเราจะยิงหัวง่ายเห็นไหม snap peek ไป peek เข้า peek ออก อยู่ข้างบนก็ได้เปรียบข้างล่างโคตรเสียเปรียบเลย เมื่อกี้ ทุกคนเห็นปะว่าผมคืออยู่สูงอะแล้วผมสามารถยิงหัวมันได้ 4-5 เมตรติดอะ แต่ที่งงคือ จริงๆมันควรแตกตั้งแต่ข้างล่างแล้วมันไม่ควรแบบมายิงสู้กับผม คือไม่ควรแบบกด skill heal อะไรอย่างเงี้ยสู้กับผมเลยมันควรจะแตกข้างล่างแล้วผมยิงหัวไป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 ได้ยินเสียงปะคือหัวลั่นแล้วอะทำไมมันไม่ตายไม่รู้งง งเกมนี้ ก็ ขึ้นมาบนเรือครับผมสังเกตการนิดนึง โอเคผมเห็น airdrop แล้วอยู่ไกล2ลูก คือก็รู้ไว้เฉยแล้วแต่ว่าไม่ไปเก็บไม่คุ้ม ของที่เราอยากได้ตอนนี้ก็คือหมวก3ครับ ขอแค่เรามีหมวก3เกราะ3ก็ถือโอเคโอเคตรงเนี้ยเมื่อกี้มันจะเป็นจุดที่กล่องสมบัติ drop แต่ว่ามีคนเก็บไปเรียบร้อยแล้วไม่เป็นไร มีคนเก็บไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไปดีกว่า คือตอนนี้ที่กำลังหาอยู่ก็คือหาหมวก3ครับ ต้องได้หมวก3ให้ได้ โอเค ผมเห็นแล้วว่าตรงนี้มีศพอยู่ ก็มีคนฟาร์มไปแล้ว เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปเก็บเครื่องหมายสงสัยกันไป let's go baby รู้แล้วเครื่องหมายสงสัยเป็นอะไรอ่ะผมจะสอนใช้ ชื่อคลิปผมเลยนะเครื่องหมายสงสัยนี้เป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมจะสอนเล่นไอ้เครื่องหมายสงสัยอันเนี้ย โอเคเป็นมังกรนะครับผมอ่ะพูดไว้เลยแล้วกัน ผมเห็นหลายคนแล้วเล่นมังกรอ่ะ เวลาจะพ่นลูกไฟอ่ะ บินสูงๆอ่ะพอละพ่นแล้วลูกไฟมันก็ช้าๆกว่าจะถึงตัวคือเขายิงลูกไฟแต่แล้วอ่ะบอกเลยเทคนิคการเล่นมังกรอย่างที่หนึ่งก็คือว่า เวลาจะพ่นไฟใส่ศัตรูอ่ะ ไปใกล้ๆครับผมกดเพดานบินต่ำๆเลยแล้วก็พ่นไฟใส่จบยังไงก็โดน นะยังไงก็โดนเพดานบินต่ำๆแล้วก็พ่นไฟสองก็คือหลังจากที่พ่นไฟโดนแล้วไม่ตายกระโดดลงครับผม กระโดดลงไปยิง เทคนิคที่3ก็คือก่อนขึ้นมังกรถือปืนก่อน นะ ถือปืนก่อนค่อยขึ้นไม่งั้นมันเป็นมือเปล่าจะไปชกมันเหรอ อันนี้ก็เป็น3เทคนิคการเล่นมังกรนะครับผม มังกรก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอ่ะเทคนิคที่4โอเคโดนยิงจากไหนไม่รู้ช่างแม่งเทคนิคที่4ก็คือว่าเวลาเล่นมังกรดู airdrop ด้วย ว่า airdrop อยู่ตรงไหน อันนี้คือ4เทคนิคการเล่นมังกรนะครับเราจะเอาขี่มังกรไปเก็บ airdrop นะไม่ใช่แบบจะหาคนอย่างเดียว หาต่อ เอา4เทคนิคการเล่นมังกรนี้ไปใช้เชื่อว่าทุกคนเนี่ยเล่นโหดแน่นอนเจอคนกดเพดานบินต่ำแล้วค่อยพ่นไฟโหไม่ใช่พ่นนะโหเห็นคนอยู่ตรงนี้พ่นไปตรงเนี้ยเรียบร้อยแต่ถามว่า พ่นไฟระยะไปใกล้ๆอย่างเงี้ยมันจะโดนยิงมังกรไหมโดนก็โดนก็โดนไม่ดิกลัวอะไรอะสนอะไรอะมังกรตายเราไม่ตายเราได้คิวอะสนใจทำไมอะใช่ปะ แต่ถ้าเกิดเราบินสูงๆอะถามว่ามังกรโดนยิงได้ไหม ถ้าเกิดว่าผมเล่นอะผมก็ยิงโดนมังกรอะไม่ว่าจะระยะไหนก็ยิงโดน แต่ถ้าคนเล่นแบบว่าไม่ได้เก่งอะไรมากเงี้ย บินใกล้ๆบางทียิงไม่โดนเลยอะผมเพราะมันกลัวไงมังกรอะ มันแล้วแต่นะผมแล้วแต่เทคนิคด้วยไม่หมายถึงไม่ได้แล้วแต่เทคนิคแล้วแต่ฝีมือฝั่งตรงข้ามด้วยถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามเล่นเก่งครับผมยังไงมันสอยมังกรร่วงก่อนที่จะได้พ่นไฟระยะใกล้แน่นอนแต่ถ้าเกิดเล่นไม่เก่งยังไงก็ได้คิวแน่นอนนะผมตอนนี้คือผมก็ บินหาคนไปก่อน แล้วผมตาผมก็ส่องเส้น AirDrop ด้วยว่าเห็นหรือเปล่าแต่ตอนนี้ก็ไม่เห็นเส้น AirDrop นะ ก็ดูคนไปก่อนละกัน ผมจะใช้4เทคนิคนี้แล้วครับผม อาจจะมีการใช้ตาเล็กนะครับตาเล็กก็คือแบบว่าเราบินตรงแต่ว่า หมุนหน้าจอดูทิศรอบทิศทางได้จะมีใช้บ้างเล็กน้อย คนหายไปไหนหมด map เดี๋ยวเกม bug ปะเนี่ยเหลือ4คนยิงวะเนี่ยนี่คือแบบบินรอบ map ยังไม่เห็นใครเลยยังไม่เห็นแม้แต่เงาของคนเลย ถ้าเกิดว่าอ่ะวิเคราะห์เกมต่อนะครับถ้าเกิดว่าเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ย เราบินแบบทั่ว map อย่างเงี้ยเราไม่เจอคนอ่ะแสดงว่ามันจะต้องมีคนอยู่แต่ว่ามันจะกระจุกกระจุกอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจอเนี่ยสันนิษฐานได้เลยว่าเจอทีอ่ะเจอหลายคนแน่นอน ถ้าเกิดว่าแบบบินอย่างเงี้ยเราไม่เจอใครเงี้ยมันจะต้องแบบกระจุกกระจุกกันทีหลายคนอยู่ อาจจะแบบกำลังสู้กันอยู่แคมป์กันอยู่ในจุดจุดเดียว2-3 คนอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้สูง ก็อย่างคลิปที่แล้วเห็นเวลาที่ลงไปอ่ะ จุดเดียวอย่างเงี้ยอยู่3คนเลยเงี้ยอันเนี้ยน่าจะเป็นกรณีนั้นเพราะเราก็ไม่เห็นใครจริงๆอ่ะ โอ้บินจนแบบ น้ำมันจะหมดแล้วอ่ะ ฮัลโหลนี่โอเค airdrop ลูกนั้น เดี๋ยวเราจะเก็บ airdrop นี่นะครับผมก็เราใช้เทคนิคข้อที่4แล้วคือบินหา airdrop เดี๋ยวเราไปเก็บ airdrop กัน ยังไงก็ต้องไม่เก็บครับผมเล่นมังกรอ่ะเราต้องใช้มังกรให้ได้เปรียบแล้วเวลาไปเก็บอ่ะ เอามังกรอ่ะ จอดใกล้ๆ airdrop นะครับผมมันจะได้บังกระสุนเวลาโดนยิงเงี้ยเราจะได้มีมุมเล่นในการหลบกระสุนไม่ใช่แบบโอ้โหมังกรจอดไกลแล้วไปว่ายน้ำเข้าไป airdrop เงี้ยแตก ดูบน UFO นี้มีคนวะไม่มีแต่เมื่อกี้ผมเห็นแล้วว่ามีกล่องสมบัติเห็นไหมมีกล่องสมบัติอยู่บน UFO ก็เดี๋ยวอาจจะ เก็บ airdrop เสร็จแล้วค่อยไปเก็บกล่องสมบัติต่อนะ ลดเพดานบินครับ ไม่ใช่โดดกลางอากาศสูงๆนะไม่ต้องขนาดนั้นโอเค เห็นแล้วเห็นแล้วมีคนบินมาหาก่อนอย่าเพิ่งเก็บ ผมเจอคนผมจะลดเพดานบินนะ หาก่อนบินหาก่อน นี่อยู่ไหน ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ข้างบนนะงน เห็นแล้วอยู่บนเนินเขาด้านขวาโอ้มันยิง โอ้โหมันยิงมังกรแบบครึ่งหลอดดูนะครับ เล่นให้ดู พยายามบินโฉบเฉียวโฉบเฉียวเห็นไหมอ๋อมันเล่นสไน เห็นไหมบินใกล้ๆพ่นไฟโดนเรียบร้อยโดดลงไป ถือปืนยิงแตกเนี่ย เล่นง่ายๆมังกร ชิล แต่เมื่อกี้ไอ้ตัวที่บินมาเห็นรัศมีวงฟ้ามันไม่ใช่ตัวเนี้ย มันน่าจะอยู่ข้างล่างอ่ะเดี๋ยวผมจะลงไปดูอีกทีนึง แต่ว่ามังกรเราก็ใกล้แตกแล้ว อยู่ไหนวะนี่ไงโอเคเห็นละ กำลังบินขึ้นมา ก็เดี๋ยวรอมันขากระทบพื้นก่อนนะครับค่อยยิงถ้าเกิดบินอยู่อย่างเงี้ยผมจะไม่พ่นไฟมังกรนะเปลือง โอเครอ น่าจะลงข้างล่าง ยังไงจะขี่มังกรกับกูหรือโอเคครับผมพ่นไฟ เรียบร้อยโดดยิง ยังวะเดี๋ยว เกินไป โอ้ก่อสี่เหรอ คือเมื่อกี้คือแบบยิงโดนแบบอัดรัวๆอัดรัวๆยังไม่แตกอ่ะ โอเคครับผมก็สเต็ปนะ ลดเพดานบินพ่นไฟกระโดดลงไปยิงเนี่ย ดูดิเก็บไป2คิวแล้ว ไม่ต้องบินสูง คือบางคนนะแบบบินสูงไงคือแบบว่า แบบยีโชยิงกลางอากาศอย่างนั้นนะมันคือผมมองว่ามันไม่จำเป็นแต่จริงๆก็คือแล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันนะแต่สำหรับตัวผมผมมองว่ามันไม่จำเป็นอ่ะ บางคนก็เล่นแบบ บินมังกรสูงใช่ไหมกระโดดยิงกลางอากาศปุ้มแล้วก็ลากยิง ผมมองไม่จำเป็น พ่นไฟระยะใกล้อย่างเงี้ยชัวร์กว่าเยอะยังไงก็ได้คิวแน่นอน แต่ก็ต้องคือได้คิวชัวร์แต่ก็แลกมาด้วยมังกรที่ ใกล้แตกแล้ว แต่ต่อให้ ยิงโดดยิงมาถ้าเกิดว่าคนมันเล่นเป็นมันก็ยิงมังกรแตกอยู่ดีเพราะฉะนั้นผมมองว่ามันไม่เกี่ยวอะ อย่างนี้ดีกว่าชัวร์กว่าเนาะ ตอนนี้กระสุนกลสั้นผมหมดแล้วอะผมจะต้องหากระสุนกลสั้นเข้ามาเติมหน่อย ที่เก็บพันท้ายปืนมาไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลยจ้า ไปเดี๋ยวเรามังกรไปบวกกันต่อ เมื่อกี้ผมเห็นว่าคนยิงกันด้านบนนี้นะแล้วก็เห็นคนตรงนี้ด้วย เนี่ย เดี๋ยวผมคลิกยิงคลิกยิงคือผมรู้อยู่เป็นบอทอะแต่แบบอยากจะสอนไงว่าแบบพี่เอาไปยิงถอยกลับพี่เอาไปยิงถอยกลับ มันดีอะมันโกงอะ ศัตรูคือเราจะดูเล่นเก่งขึ้นเยอะอะมันจะเป็นคนเชิงหนาเลยอะเราอะ ไป let's go หาคนยิงต่อ มังกรใกล้แตกแล้วอะ ไม่เป็นไรครับผมก็บินไปเรื่อยๆ ลืมเลยว่ะ airdrop ลูกเมื่อกี้ช่างมันไม่เป็นไรเอาลูกนี้ก็ได้ ก็ผมจะจอดเลยนะแล้วก็โชว์เลยว่ามังกรเราอยู่ตรงนี้ เราเป็นเจ้าของถิ่นโชว์ไปเลย หาที่ลงมังกรก่อน จอดโชว์ไป อันนี้ก็ใช้ประโยชน์จาก ข้อที่ใช้มังกรเก็บ airdrop นะครับประโยชน์ข้อที่4ที่บอกไปเนาะ ถูกข้อวะเนี่ยลืมเรียงข้อยังไงมันก็ไม่รู้โอเค หมุนวิวก่อน airdrop อยู่ไหนวะโอ้โห อยู่สูงจัง เกาะ4แต่เกาะ4เราก็โอเคถ้าเกิดว่าได้หมวก4นี่คือโอเคเลยนะเกาะ4กระเป๋า4ขาดหมวก4อย่างเดียว เอาโชคดีว่ะได้มังได้น้ำมันด้วย ได้อะไรอ่ะ โอ้โห เกาะ4อ่ะโอเคก็ได้ ดีกว่าไม่ได้อะไรเติมน้ำมันนี่เอาเติมไม่ได้เป็นไรวะเนี่ย เอ้ยทำไมเติมไม่ได้อ่ะโอเคเติมได้ละ น้ำมันจะหมดละดีได้น้ำมันต่อชีวิต ดีไม่เรื่อยครับผมหาคนยิง ก็ตอนนี้ก็คือผมก็จะบินหาคนยิงเรื่อยๆนะ ไม่ได้ใช้ทำอะไรมากมายละ แล้วก็ step เดิมครับผมบินกดเพดานบินต่ำๆแล้วก็ยิง ต่อให้มังกรจะตายก็ช่างมัน เมื่อกี้ผมเช็คก่อนโดดลงไปเช็คก่อนว่าที่ผมถืออยู่เนี่ยเป็นปืน UMP จริงไหม ก่อนขึ้นมังกรแล้วต้องถือเป็นปืนก่อนนะครับไม่งั้นตอนโดดลงมันจะเป็น อะไรอะสมมติว่าเมื่อกี้ผมถือกระดูกอยู่โดดลงไปถือกระดูกเสียเวลาเปลี่ยนปืนอีก เอาจริงเป็นทุกพาหนะนะ เวลาเราจะขึ้นพาหนะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราก็จะต้องถือ เป็นปืน ไม่งั้นมันเสียเวลาเปลี่ยน คือบางทีเราวิ่งเพลินๆเนี่ยเอ้ยเจอมังกรปุ๊บเราก็ มือเปล่าก็เอามือเปล่าต่อไม่ได้ เพราะว่าตอนขี่พวกพาหนะอะไรพวกเนี้ย คือต่อให้เราถือปืนอะไรมันก็ไม่ได้ลดความไวอยู่แล้วอะใช่ปะ มังกรมันก็บินไวเท่าเดิม ไม่มีของอะไรให้ฟาร์มเลยแวะมาดูเฉยๆไปต่อ ตอนนี้ก็วงแคบแล้วนะเห็นไหมครับว่าตอนนี้คือผมก็ไม่ได้ยิงเยอะเพราะว่าผมเล่นแบบเอาวินไง แต่ก็ยิง6ก็บวกไป16แต้มอะก็ถือว่าโอเค รอดูก่อน โอเคผมเห็นแล้วผมจะไปแคมป์บ้านข้างหน้า เห็นปะขอบวง ผมจะเล่นขอบวง แล้วเวลาศัตรูที่ผมดักเนี่ยผมก็จะเล่นตรง ผมก็จะมองตรงที่แบบว่ามันอยู่นอกวงอ่ะโอเคเข้าไปใน เล่นบนหลังคาสเปรย์ไป แตกเรียบร้อยเฮ้ยเดี๋ยวอุ้ยตรงเนี้ย น่าจะหลายตัวหลายตัวหลายตัว ยิงหัวแตกไปโอเคมีตัวบินมาอีกอยู่ไหนวะ ข้างล่าง อยู่ไฮกลางแล้วได้เปรียบอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวกี่ตัวมีอีกนะเนี่ยมีอีกนะมีอีกนะ มีอีกนะพูดเลยว่ามีอีกนะ ผมขอก่อนขอตัวก่อน ปั๊มยาปั๊มเลือดก่อน คลิปเนี้ยผมอยากให้ทุกคนดูแบบไม่ต้องข้ามเลยนะเพราะว่าทุกการกระทำมันมีความหมายจริงๆ คือจะได้รู้ด้วยว่าผมทำอย่างนี้เพราะอะไรไงคือไม่อยากคือถ้าเกิดอยากเล่นเก่งอ่ะ ไม่ควรดูแค่แบบผมยิงอย่างเดียวอ่ะควรจะรู้ว่าผมทำอย่างนี้เพื่ออะไรโอเคมันชาร์จปุ๊บมันจะเอาไฮกาปุ๊บเราขึ้นไปดักก่อน โอเคมันขึ้นมามันช้ากว่าเรายิงไม่โดน เรียบร้อยโอเคแล้วเวลาตอนมันแยกร่างเนี่ยอย่าไปหยุดยิงนะ ยิงไปเลย เพราะตัวแยกร่างมันแตกไวอยู่แล้ว แต่ต้องรีบยิงตอนที่มันแยกร่างยังรวมกลุ่มกันอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าปล่อยแยกร่างมันเดินแยกกันเนี่ยโห เรียบร้อย แล้วค่อยยิงยังไม่ได้ต้องแบบว่ายิงตอนที่มันแยกร่างอยู่ โอเคก็เมื่อกี้อย่างที่บอกผมเราพยายามผมเห็นมันจะเหวี่ยงตะขอผมก็แย่งไปยึดไฮกราวมันก่อน เสร็จปุ๊บผมพลาดตรงที่ผมยิงไม่โดนตอนที่มันเกี่ยวตะขอขึ้นมาอันเนี้ยทำให้ผมเสียไปหนึ่งจังหวะ แล้วเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้เล่นเก่งเห็นปะ พอมันโดนผมยิงปุ๊บมันแยกร่างเลยอย่างเงี้ยคือเล่นเก่งอะผม พอเล่นเก่งเจอเราเงี้ยมันก็ต้องแบบวัดกันแล้วว่าใครแม่นมากกว่ากัน แต่เมื่อกี้ผมที่ผมไม่แยกร่างเพราะผมขี้เกียจ <laughs> แยกร่างแต่ถ้าเกิดแยกร่างก็ดีครับผม
Marking target location.
คือผมมั่นใจอยู่แล้วว่า แบบมันได้คิวอะ ตอนนี้ก็เหลือตัวท้ายแล้วโอเคผมเห็นแล้วประตูอยู่ตรงนั้นเห็นไหมแต่ว่าอย่างที่ผมเคยบอกไปนะว่า ถ้าเกิดว่า คันจมูก ว่าถ้าเกิดไม่ได้คิวเนี่ยผมจะไม่ยิง คือจะได้ยิงก็ต่อเมื่อจะยิงก็ต่อเมื่อได้คิวชัวร์ๆผมคือเห็นแล้ว ใจเย็นนะอย่าเพิ่งรีบยิงโอเคตอนนี้ผมคิดว่าผมได้ยิงได้คิวชัวร์ๆละยิงแน่นอนเรียบร้อยยิงดักครับแตกจบ ก็เป็นเทคนิคการคลิปนี้นะครับก็เป็นเทคนิคการอ่านเกมแล้วก็เทคนิคการใช้มังกรนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด sub อยากให้ผมสอนเทคนิคอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับผมแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย